ค่ะความตั้งใจในการทำภาพยนตร์นาคี2ค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้ว คงต้องเรียนตรงๆว่าสืบเนื่องมาจากในละครแล้วครับ ที่ได้รับการตอบรับ ได้รับความกรุณาจาก ท่านผู้ชมที่ดูกันเยอะแล้วก็ อยากให้ทำภาคสองจริงๆแล้วไม่ได้มีไอเดียแต่ว่าพอดีคุณตาเทพนะฮะ คือคุณตาตรีอภิรุมเนี่ยท่านเขียนภาคสองขึ้นมาก็เลยมีไอเดียว่า น่าทำเป็นภาพยนตร์ได้นะครับก็เลยลองปรึกษากันดูแล้วก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นณเดชน์ยาย่าคะ
ไหนครับ
ทำไมถึงเลือกณเดชน์ยาย่า
ตอนแรกว่าจะเล่นเองกับเมียครับแล้วก็พอดีมันไม่เหมาะนะฮะ
เห็นความเหมาะสมอะไรของทั้งคู่คะ
คือ ตัวละคร จริงๆแล้ว ผมไม่ได้สนใจว่านี่คือณเดชน์ผมไม่ได้สนใจว่านี่คือนายยาย่าผมไม่ได้สนใจว่านี่คือแต้วหรือเคนคือผมไม่สนใจใครเลยเอางี้ดีกว่านะฮะเราสนใจนักแสดงท่านหนึ่ง มาแล้วทำงานกับเราทุกเรื่องตั้งแต่ทำงานมาเพราะฉะนั้นณเดชน์ยาย่านะครับก็คือคนที่เราจะ ปั้นขึ้นเป็นตัว ในเรื่องในภาพยนตร์เรื่องนั้นในละครเรื่องนั้นหรือเคนหรือแต้วเหมือนที่ผ่านมาทุกๆครั้งครับ
ค่ะคืออยากเห็นเขาทั้งสองคนเป็นในบทละครในบทภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็เห็นว่าเขาเหมาะสมกับตัวละครนะครับณเดชน์เหมาะกับตัวละครที่เป็น
ค่ะ
พระเอกของเรื่อง
ค่ะ
ยาย่าเหมาะกับตัวละครที่เป็นนางเอกของเรื่องก็จบถูกไหมฮะ
ค่ะงั้นเนื้อเรื่องค่ะเป็นยังไงคะ
นะครับ จะรอดูในโรงหรือว่าจะให้กูเล่าเลย อ๋อ
ไม่ต้องเยอะ มันต่อ
มัน
จากภาคแรกไหมคะ
เอาคร่าวๆเนาะ
ค่ะค่ะนิดเดียวพอ
เพราะว่า มันจะให้เล่าให้หมดเลยอะไรวะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ ชะตากรรมของมนุษย์นะครับ ลิขิตของแต่ละคนซึ่ง กรรมทั้งหมดน่ะ เราเป็นคนสร้างกันเองทั้งหมดบนโลกใบนี้นะครับมนุษย์มีกรรมติดตัวมา ทุกภพทุกชาตินะครับพวกเราทุกคนก็มีนะครับและทั้งหมดเกิดจากตัวเราเองทั้งหมดนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังพูดถึงกรรมซึ่งเกิดจาก ความอาฆาตมาตร้ายของตัวละครบางตัวซึ่งต้องการ ต่อกรรมต้องการที่จะยืดกรรม นะครับความอาฆาตมาตร้ายของตัวเองออกไปนะครับทั้งหมดมันก็เลยกลายเป็นทุกข์ นะครับแล้วก็มีผลกับตัวละครตัว นะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับมันก็ เป็นการ แก้แค้น นะครับโดยสร้างเรื่องราวให้เกิด ความเสื่อมเสียกับ ตัวละครตัวเก่าซึ่ง ก็แต้วเล่นไว้นะครับก็คือเจ้าแม่นาคีนะครับ
ค่ะ
โดย ตัวละคร อีกตัวหนึ่งซึ่งผูกอาฆาตมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะตั้งแต่ภาคที่แล้วอ่ะ นะครับเขาก็มีความโกรธแค้นในการสูญเสียของเขานะครับ นะครับ ก็เลย ทำให้เกิดเรื่องราวตรงนี้แต่เรื่องจะจบลงเป็นยังไงนั้น
ค่ะ ไม่ต้องเล่า
อยากเล่าอ่ะ เอาไม่ให้เล่าโอเค
มีทั้ง part อดีตแล้วก็
นะครับ
part ปัจจุบันด้วย
มีครับ คืออดีตก็ตัวละครตัวอดีตครบหมดนะครับไม่งั้นมันจะมายืนทำไมตรงนี้กันนะ
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
และนี่คือปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ
ยังมีเจ้า
นะครับ
คาดว่าจะได้ชมเมื่อไหร่
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ คืออย่างนี้นะฮะในขั้นตอนการสร้างเนี่ยครับ เดือนภายในเดือนหน้าเนี่ยเราต้องเปิดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
คงใช้เวลาในการถ่ายจริงๆเนี่ยคงไม่เกิน2เดือน นะครับประมาณสัก2เดือนกว่าๆนิดๆก็คงต้องจบแล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนหลังจากนั้นคือพอเข้าสู่ขั้นตอนของโพสต์แล้วก็ของ
ค่ะ
CG ก็อาจจะ ยืดไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
นานนะครับนานนะแต่ว่า อยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนอกจากนักแสดงทั้งหลายแล้วก็มีเรื่องของตัวละครซึ่งเราวาดขึ้นมาทั้งหมดนะฮะก็คือ CG อันนี้สำคัญก็ต้องให้เวลาเขานิดนึง
ค่ะ
นะครับ
ยังคงมีเจ้าแม่นาคี
เอาแล้วมันจะมายืนทำไมตรงนี้
เนี่ย
มีสิ
มีแบบว่า
ต้นกำเนิดบ้างเคนแต้วต้นกำเนิดนาคีพี่อ๋อ
ไหนฮะ
เคนกับแต้วต้นในฐานะต้นกำเนิดนาคี
ถูกต้องต้องอยู่
ความรู้สึกยังไงครับ
ว่า
ถามแต้วถามแต้ว
เออ
ค่ะแต้วเหรอคะก็ ตื่นเต้นอยู่แล้วอะค่ะเพราะเราก็รู้สึกว่า จะเป็นยังไงไปได้ต่อจะมีอะไรต่อจากนี้ที่น่า
คือเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับว่านักแสดงทั้งหมดยังไม่มีใครรู้เรื่องเลยฮะ
ใช่ค่ะก็เลยตื่นเต้นค่ะ
อืมอืมเคนละครับ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ ก็อยากรู้เหมือนกับทุกคนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไอ้นี่มาตั้งแต่เช้าแล้วครับเรื่องเป็นไงพี่เรื่องเป็นไงพี่
อ่าอ่าอ่า
นะครับก็ยังงงๆกันอยู่
ค่ะอุ้มละคะ
นั่นยิ่งงงใหญ่เลยฮะ
งงเหมือนกันค่ะ ก็นักแสดงก็ยังมีใครทราบว่าอะไรเป็นยังไง แต่รู้แค่ว่าก็คือลำเจียกอะนะคะใช่ไหมคะ
อย่างนี้จะได้ยินณเดชน์ญาญ่าพูดภาษาอีสานในภาพยนตร์ด้วยไหมคะ
เฮ้ยว่าบ่ได้ครับ ว่าได้บ่
เว้าได้บ่
ว่าบ่ได้นะ
ผมเว้าได้
บ่คือ
บ่คือ หน้าจังซี่เว้าอีสานบ่ได้
บ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้นะครับ
ค่ะณเดชน์กับญาญ่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้
คนนี้ไม่ต้องพูดแต่คนนี้พูดครับ
อ้าว
เป็นลมแล้ว
พูดอีสาน
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆมากๆค่ะ หนูว่าเป็นแฟนคลับนาคี
ค่ะ
ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นโชคดีของหนูค่ะ
ค่ะทำการบ้านยังไงบ้างคะณเดชน์แล้วก็ความรู้สึกที่จะได้ร่วมภาพยนตร์
การบ้านยังไม่ได้ทำครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมานั่งคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยน่าจะต้องทุกคนน่าจะมาคุยกันอีกที
คือขั้นตอนจากนี้ไปก็คือว่าคงต้องคุยเรื่องของบททั้งหมดก็คือก็เรามีเวลาในการที่จะต้องอ่านบทด้วยกันนะครับแล้วก็ทำเวิร์กช็อปทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆสร้างตัวละครขึ้นมาณตรงนั้นนะครับ
ไปที่ความรู้สึกณเดชน์อีกทีนึง
ครับผม
ครับก็ดีใจมากๆครับผมตื่นเต้นไม่แพ้กับทุกคนครับ แล้วก็ ยังอยากฟังพี่ออฟเล่าเนื้อเรื่องอีกหลายๆครั้งหลายๆครั้งเพราะรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ฟังแล้วมันรู้สึกมีพลังแล้วก็ขนลุก
ส่วนตัวนับถือพญานาคขนาดไหนยังไงบ้าง
ก็พอสมควร
ยาย่าล่ะคะ
คือหนูได้รู้จักจากพี่ณเดชน์ค่ะก็มีองค์หนึ่งที่บ้านที่ทางบ้านก็ไหว้บูชา
เป็นบทประพันธ์ของคุณตรีอภิรุมภาคสองทั้งหมดเลยไหมคะ
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งครับคุณคุยกับคุณตาแล้วว่าเราดึงส่วนหนึ่งของเรื่องราวของท่านมาแล้วก็ สร้างเพิ่มเติมนะครับก็แต่งเข้าไปเป็นพล็อตเรื่องเข้าไปด้วยครับ
ค่ะ สถานที่ถ่ายทำนะคะ
ก็คงแถบ ทาง อีสานนะครับเพราะ
จะบอกเราไปต่างไปยุโรปด้วยเหรอครับ
มีทางฟินแลนด์
โอเค LA
ยุโรปอะไร LA
เอาไปหลายที่
ฟินแลนด์นี่คือจิ้นหรือเปล่าฮะ
นะฮะจิ้นอะไรครับ
หมายถึงว่าฟินแลนด์นี่คือคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคนจิ้น
คู่จิ้นทำไมต้องคู่จิ้นครับ
มีแนวโน้มไหมครับ
คู่จิ้นแปลว่าอะไรอ่ะ
มี
จริงๆผมไม่รู้จักคู่จิ้นนะครับผมไม่ได้รู้จักหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นคู่จิ้นเหรอผมไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ตรงนั้นผมสนใจความสามารถของทั้งสองท่านมากกว่านะครับเอามาใช้งานตรงนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ เอาให้สนุกอ่ะเอาเรื่องให้สนุกเอาความหล่อความสวย ทิ้งไว้ที่บ้านเอาความสามารถมาใช้อยู่ในภาพยนตร์ให้พวกเราได้มีความสุขในการดูกันอันนี้สำคัญกว่าคู่จิ้นครับ
อ่ะพี่ออฟฝากเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้
ฝากครับ
คำจำกัดความเท่ๆของภาพยนตร์นาคี2แบบพี่ออฟพงษ์พัฒน์
ความรักครับความรักมาดูความรัก ความรักที่สวยงามความรักที่อยู่คู่กับโลกใบนี้ อยู่ตลอดไปแล้วก็อยู่อีกนานแสนนานนะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่า ความรัก ในภาพยนตร์เรื่องนี้ สวยงามครับ แล้วก็กล้องไลก้าสวยด้วยครับ
ม่วนบอ ม่วนม่วนบอม่วนบอม่วนบอ
โอ้ม่วนหลายครับม่วนบอ
มวนคักครับผม
ม่วนคัก ม่วนหลาย
หลาย
แซ่บบอ
แซ่บแซ่บวะ
งงละงงละงงละ
โอเคค่ะ